สวัสดีครับ ผมนาย Pong sa Korn โพธิจักร สาขา MMT มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ วันนี้ผมจะมาใช้โปรแกรม SOLIDWORKS ในการวิเคราะห์ การไหลของอากาศครับ นี่จะเป็นชิ้นงานที่ผมสร้างขึ้นเป็นแผ่นเพลทนะครับ เราจะใช้คำสั่ง Flow Simulation ซึ่งผมได้ set up อุโมงค์ลมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ Go ครับ คลิกขวา ไปที่ Insert Surface Go ครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกผิวนะครับ เราจะเลือกทุกผิวเลยนะครับ จากนั้นมาที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปหาคำว่า normal force แกน y กับแกน z นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกที่แกน y แกน z ครับ จากนั้นกดคลิกถูกครับ จากนั้นเราจะมาตั้งชื่อมันใหม่นะครับ ครับ ตรงนี้ผมจะตั้งว่า downforce ครับ ส่วนแกน z ผมจะตั้งว่า drag force นะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้เราไปที่คำสั่ง mask คลิกขวาครับ ไปที่ go mask ครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับความละเอียดในการวิเคราะห์นะครับ ผมจะปรับไปที่ 5 ครับ จากนั้นกดติ๊กถูกครับ จากนั้นไปที่ run เลยครับ เราจะเริ่ม run เลยครับ โปรแกรมก็จะเริ่มคำนวณนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ค่าออกมาแล้วนะครับ ซึ่งค่า downforce อยู่ที่ 0.18 นิวตัน ค่า drag force นะครับ จะอยู่ที่ลบ 31.7378 นิวตันครับ ต่อไปครับ เราจะไปดูที่การไหลของอากาศนะครับ คลิกออกครับ ผมจะซ่อนอุโมงค์ลมก่อนนะครับตอนนี้ คลิกขวาครับ กด Hide จากนั้นไปที่ Result กดบวก ไปที่ Flow Traction กด Insert จากนั้นตรงนี้ใส่ที่ 100 ครับ ตรงนี้เป็นความละเอียดในการประมวลผลนะครับ ตรงนี้ให้คลิกเลือก Arrow Flat ตรงนี้ให้เลือกค่าความเร็วเป็น Velocity ครับ จากนั้นคลิกถูก ผมลืมเลือกผิวครับ เราต้องเลือกผิวก่อนนะครับ ผมจะเลือกทั้งหมดเลยครับ เมื่อเราคลิกเลือกผิวทั้งหมดแล้วให้เรากดติ๊กถูกได้เลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะเริ่มประมวลผลนะครับ เราก็จะได้การไหลของอากาศมาแล้วนะครับ เราก็จะลอง play ดูนะครับว่าการไหลของอากาศเป็นยังไง คลิกขวาครับ กด play เลยครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นการไหลของอากาศครับต่อไปนะครับ เราจะไปดูความดันที่เกิดขึ้นกันนะครับ ให้เรากด stop ก่อนครับ จากนั้นไปที่ แล้วเราซ่อนก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Surface Plot นะครับ ในการคำนวณความดันกดขวา Insert จากนั้นให้เราเลือกผิวที่จะใช้ทดสอบความดันนะครับ ซึ่งผมจะใช้ผิวด้านในและผิวด้านนอกครับ ให้เราคลิกผิวที่ไม่ต้องการออกไปก่อนครับ นี่ครับ ผมจะเลือกผิวด้านในและผิวด้านนอกตรงนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนตรงนี้จากค่า velocity เปลี่ยนเป็น pressure ครับ กดติ๊กถูกเลยครับ เราก็จะได้ความดันออกมาแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวปรับความละเอียดนิดนึงครับ ผมจะปรับสุดเลยครับ ครับผม นี่ก็คือความดัน ที่ โปรแกรมได้คำนวณออกมานะครับ เห็นได้ว่าตรงนี้จะมีสี ตรงนี้จะอยู่สูงจุดสูงสุดเลยครับ จะอยู่ที่ เอาไปครับ เดี๋ยว จะเริ่มที่ 100,160.27 ปาสคาลครับ ไปจนถึง 146,117.7.17 ครับ ปาสคาล นะครับ นี่ก็จะเป็นความดัน ที่โปรแกรมคำนวณออกมาครับ ครับสำหรับการใช้โปรแกรม SOLIDWORKS วิเคราะห์การไหลของอากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอ จบการ ใช้โปรแกรม SOLIDWORKS เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ